นี่นะครับต้นคริสต์มาสของเมืองแพร่นะครับที่วงเวียนน้ำพุ อ่า อ่า นะครับโอ้โห ผ้าหม้อห้อมนะครับผมแล้วก็ มีหมวกจักสาน อ่า อันนี้ศาลากลางนะครับผมมีป้ายนะครับผมอ่า
พ่ออยู่ตรงนู้น
อ่าครับผม เออบรรยากาศยามค่ำคืนเมืองแพร่นะครับผม อันนี้วัดพระบาทมิ่งเมือง ซ้ายมือนี่คือสำนักงานที่ดินจังหวัดแพร่ อ่านี่นะครับผมอันนี้ประดับ ลอยกระทงนะครับยังไม่ได้เอาออกนะครับ อ่า นี่นะครับวัดพระบาทมิ่งเมืองอ่านี่โคมไฟสวยเลย อ่า นะครับผมแล้วสิ่งที่เห็นด้านหน้านะครับ คือทางขึ้นประตูชัย อ่า
No!
นะครับอันนี้เราจะปั่นขึ้นเนินนะครับ
ใช่เลย
นะ แล้วเราก็บรรทุกหมู มาด้วย ก็จะหนักๆนิดนึง หมูสองตัว
มีมีมีปลาใหญ่ ปลาใหญ่
ป้ายห้ามจอดบรรคู่ครับ
หาช่วยอะไร
อ่าเป็นเรื่องของป้ายสัญญาณจราจรครับ อ่านะครับผม เออ
หวังฉันเดิน
เออ เออ ไหวไหม
ไม่ได้อยู่ข้างบน มันมีอะไรอยู่
อะไร อะไรอยู่ข้างบน ต้นคริสต์มาสเมืองแพร่
เย
อ่า
้
เดี๋ยว ช้าช้า
มาช้า
หมดแรง อ่านี่นะครับต้นคริสต์มาสเมืองแพร่ อ่า
โอ้ย
เออ
พี่ใหญ่
ถ้าสังเกตให้ดีนะครับจะมีซานตาคลอสด้วยนะครับ
ไหน ไหน
นี่ไงซานตาคลอส
ไม่ใช่
ซานตาคลอสมีของขวัญมาแจกไหม
น้องให้ มาแต่ที่มาเลย มาแต่เรา
นี่ร้านน้ำเต้าหู้ เออ นี่ไงต้นคริสต์มาสเมืองแพร่ นี่ครับต้นคริสต์มาสเมืองแพร่ ไอ้ตินติน
อยู่นี่
อยู่นี่เหรอ
ใช่
เห็นซานตาคลอสไม้ไหม
เห็นตรงนู้น
พี่เนยล่ะครับเห็นไหมครับ
ครับ ตรงนู้นไหน
เออมี ซานตาคลอส ซานตาคลอสทำอะไรอยู่เนาะ
ไม่รู้ แต่ละคน ดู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  ดูรถ
เออนะครับผม ซื้อน้ำเต้าหู้เสร็จนะครับผม อ่าเราก็จะไปนะครับผม
น้องไม่น้องเห็นรูป
เออเออ
พ่อหนูหนัง
อะไรนะ
ไม่มองไม่ มองลูก
เออครับผม
เห็นก็ลูก
เราก็จะผ่านวงเวียนประตูชัยนะครับที่มีต้นคริสต์มาสเมืองแพร่นะครับ
นี่นะดูดู
เออนู่นครับด้านหน้านะครับ
นี่นะดูดูก็มองไม่เห็น
เออเรากำลังจะลงเนินแล้วครับ
นี่นะดูนี่นะดูที่กล้อง ที่มองไม่เห็นขอดูหน่อย
อ่าครับผมนี่นี่ถ้าด้านหน้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะพินเดี๋ยวก่อน นี่ครับถ้าด้านหน้านี่อ่า
เห็นได้นี่เห็นได้ด้วยนาง
เออครับผม
จะท้าย
เออครับผม อันนี้เราก็ไปตามถนนน้ำคือ กลับบ้านแล้วนะครับ
เย้เจ้าบ้าน
ครับผม
กินจิ้วครับ
อืม
นี่เห็นได้นานาง
ไออันนี้นะครับผมวัดเมธังนะครับผมอ่า
ขอดูรูปที่รูปหน่อย
เออครับผม อันนี้เราก็ปั่นไปตาม น้ำคือถนนน้ำคือ
ดับ <laughs>